มันไข่มันเต็มเลย
ใครเนี่ย ได้เยอะไหมครับบ่าวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ่าวอีสานบ้านนา Channel ครับ
มาปล่อยให้มันขยายเต็มนะครับ
เอาปล่อยเลยครับบ่าว
ครับ
เอาให้พี่ชายเอาไอ้ยังก็แหนแดงบ่
ครับ หมูแดงครับ
มันคือเป็นสีเขียวครับ
มันเป็นชื่อมันนะครับ
แต่มัน มันโดนมาครับมันขยายเร็วครับ
ประมาณสักไม่ถึงสิบห้าวันเต็มเลยครับ
สิบห้าวันเต็มเลยใช่ไหมครับ
เต็มนี้นะครับได้ได้เป็นตันเลยครับ
โอ้โหครับผมพี่น้อง
จุดนี้ถ้ามีน้ำ
พอได้มีเหยื่อให้ มีเหยื่อให้
แค่นี้ก็ขยายได้เป็นตัน
ให้ปลาในไอ้หน้าขาวดำครับผม
เอาอาหารลงลงนี้ก่อน
ไอ้บอครับผมตัวนี้วันจะกำหนึ่งได้บอ
หวานได้ครับ
ผมกลัวมันแห้งไหมนี่เพราะว่าในงานนามันจะขยายพันธุ์เร็วกว่ามั้ง
มันก็จะไหลไปเอง
เอาอ่าพอแล้วครับแค่นั้นแหละครับ
ไปครับ
ไปพี่น้องตามไปครับผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรกะ ตามไปครับผมเขางามบ่พี่น้อง แต่ก็จูกันเราผมพอดีผมเปิดน้ำมอง มองนี่เลยครับผมใส่ อ่า วิธีการเฮ็ดให้เขามันแตกกอเขาตอนแรกเขาเปิดเขาต้องเปิดดำหน้าเสร็จได้ได้สามสี่มือเขาก็เปิด น้ำให้มันออกไปให้เขาแตกกอครับ
น้ำมันจะไหลไปเอง ตรงนี้ก็ได้
ไหนครับเบาเออตรงนั้นก็ได้เอาเลยเลยเบา
ครับ โอ้ลูกกบลูกเขียดเต็มเลยโอ้โหลูกกบเต็มเลย
ลูกกบเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเส้นแสน
ปล่อยให้มันไหลไปเลยครับ
เดี๋ยวหันหันคู่มาทางนี้เบาหันคู่มาทางนี้
ครับ
เทลงเลยครับ ปล่อยเนื้อแดงครับผมเพื่อขยายพันธุ์ครับ ได้เป็นตันแล้วบอกครับเปาสิบห้ามือมันก็สีออกผลครับผม
นี่ มันมีลูกมัน ลูกมันไข่มันเต็มเลย
ไข่ในแดงบ่
ไข่อย่างนี้เองเต็มเลย เดี๋ยวขยายเต็ม เอาเอาขี้วัวมาหว่าน
ถ้ามันอากาศร้อนเป็นยังบ่ครับเอา
นะครับ
อากาศร้อนมันบ่ตายดอกเนาะ
ที่ไม่ได้แล้วมันมีน้ำมีข้าวร่มนี่ครับ มีร่มไม้
โอ้ให้แต่มีน้ำมีลมใหม่บ่
เร็วมา เติมน้ำแล้วเต็มเลย
ไอ้ ก็เขาเขานี่มันก็บ่เป็นลมให้บ่
โอ้ครับได้ครับ
อืม
ไม่ต้อง
แต่แต่แต่ปลากินพืชนี่กินดีบ่
ดีครับ เดี๋ยวจะปล่อย
อ่าครับพี่น้องผมก็ได้เริ่มปล่อยวันนี้มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ครับ มื้อนี้เท่าไหร่ครับเปา
วันนี้วันที่ สิบ สิบสี่
ลงบุรี
ขายกิโลแปดสิบเอง
ฮะ
ขายมันกิโลแปด
แปดสิบถือว่าแพงอยู่
ใช่เหรอเขาขายกิโลร้อยยี่สิบ เดี๋ยวขายหลายเที่ยงนี่ขายเดี๋ยวนี้
เหตุผลที่ปล่อยแหนแดงนะครับเนาะเป็นน้องเนาะ แหนแดงนี่เป็นอาหารของ ของอ่าปลากินพืชอย่างดีเลยนะครับ เป็น อาหารปลากินพืชแล้วก็ เป็นปุ๋ยให้เขาอย่างดีเลยครับผม เวลาเขา อ่าห้ามาปล่อยมื้อนี้เห็นป่ะครับผมปล่อยวันนี้ เจ็ด ถึงสิบห้ามื้อเขาสิแพร่ ออกไข่ กระจายเต็มทุ่งนาครับผมขันมีน้ำให้เขา อืม ขันมีปลาปลากสิกิน กินท่านเวลาเขาเน่ามา ก่อนเขาสิเน่า แหนแดงก่อนเขาสิเน่าเขา เขาสีกระจายออกก่อนครับผมแล้วก็กระเน่าแก่เต็มที่แก่เต็มที่ถึงเน่าครับผมแล้วก็เป็นปุ๋ยอย่างดีครับผม เขาก็บ่ต้องใส่ปุ๋ยเลยเขาหน้าดำตัวนี้แต่กองลึงขึ้นเลยครับ หลังจากที่เราเปิดน้ำออกนะครับเนาะดำได้สามมือ เปิดน้ำออกให้เขาลงรากแล้วก็แตกกอสุดยอดแล้วครับผม เจ็ดมือมาเบิ่งเขียวปีรีเลยครับ บัดนี้ก็ เปิดน้ำใส่ไว้ลงแหนแดงครับผม แล้วเราก็ติดตามไปเรื่อยครับผมผลการทดสอบและทดลองครับผมเนาะ มาปวดหลังปวดแอวซะเนาะพี่น้องผม สู้กันต่อไปครับ ย่านได้ถอนหลายเติบอยู่ครับผม ดำได้หาไรแล้ว เหลืออยู่ไรหนึ่งครับผมทั้งหมดหกไรทั้งบุญ โอ้ยเมื่อยเกือบแล้ว รออีกนิดครับผมรออีกนิด เสร็จแล้วก็สิได้พักผ่อนยาว มันก็ดำได้ที่ยามแลงครับยามเช้าแล้วครับผมเช้ามืดครับ ยามแลงฮอด สี่ห้าทุ่ม งานนี้เกือบแล้วปลาไผ่ หลังจาก อ่าถ้าบ้านน้องดำเสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านน้องว่าสิหยุดแล้วก็สิพักผ่อนสิเลิกดำเลยครับผม เดี๋ยวตัวนี้ก็เป็นของครับผม เอ่อ มุมมุม สำหรับผมที่สั่งภาพไปก่อนครับผมจะว่า ตามหลักแล้วก็คือว่าอะไรพี่น้อง ยามนั้นเราก็ค่อยลงลงทุนลงแรง หานั่นหานี่มาลง แต่ว่า เดี๋ยวสิไปเบิ่งงัวครับผมมืออื่นมือฮื้อครับผมซื้อเลยซื้อเลยครับผม สร้างภาพมาโดนแล้วครับว่า บ่มีข้าวหว่านคือเขาก็ดำเอาแหละครับ เขามาเอามาหว่านก็ย้านบ่มีข้าวหุงกิน ครับพี่น้องหลังจากที่เอาไอ้ นี่เมื่อวานไอ้สองสามมื้อเนาะครับเนาะไอ้เอียงก็เขาเอิ้นว่า ไอ้แหน แหนแดง ผู้อุ่นครับผมมันไปแตกอยู่ทางกลางครับ เขางามแล้วก็แตกกอน้ำครับผมหลังจากที่ผู้เฒ่าบอกว่าให้เปิดน้ำออก เขามันสิแตกกอซ้ำกระดงเพิ่นว่าเฒ่าแม่ มันแม่นบ่ล่ะ อืม มันก็เริ่มแตกออกแล้วตัวคันนี้นี่นะพี่น้องเนาะ กอซ้ำกระดง เออ แตกคือคือแม่เพิ่นว่าอีหลีกอซ้ำกระดง ถ้าปล่อยน้ำออกบ่ต้องใส่ปุ๋ยก็เขียวเพิ่นว่าเอาหน้าดำ อ่าครับผมเดี๋ยวแล้วเราก็มาติดตามมันนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าดำหน้าเสร็จก็ ปล่อยแหนแดงสามมื้อนะครับเนาะก็ มื้อนี้ก็ได้ ร่วมเป็น คลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน มือบ่าวอีสาน ก็ครบมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามครับ ส่วนนี้ก็ลงปลาไปคือกันครับผม ลงปลาไป สามสี่ถุงครับ ไปเบิ่งงานติดห้วยครับผม ไปเบิ่งงานติดห้วย ว่าน้องหว่าน แล้วบ่ เฮ้ยดำแล้วบ่แล้วก็สู่ดำครับผมสู่ดำไปเรื่อยๆสู่ดำให้มันจบไป บ่ดำก็บ่แล้วเนาะครับเนาะ คอแห้งเลยครับพี่น้อง ผมเหนื่อยจริงๆ บัดนี้ก็ เริ่มสิมีเวลาแล้วครับผมเริ่มสิมีเวลาแล้วก็มื้ออื่นก็สิไปจัด แผ่นโซลาร์เซลล์กับไอ้ จัดโซลาร์เซลล์ระบบน้ำ วางแผนอย่างดีเลยครับผม จะวางแผนอย่างดีเลย ไปดูกัน อ่าครับผมพี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามผลงานนะครับเนาะ อ่าสำหรับเขาหน้าดำเปรียบเทียบกันกับเขาหน้าวานว่า ตัวใดมันสิได้หลายกว่ากันเพราะว่าบ่าวน้องมีสองแปลงแปลงหน้าวานกับแปลงหน้าดำ แม่นบ่ครับ เราก็คอยรอครับ มาเบิ่งมาชมมาอันนี้กันเปรียบเทียบกัน นี่แหละครับผมบ่าวน้องได้ สู่เต็มที่ครับผม เพื่อที่จะ นี่แปลงนี้ครับผมแปลงที่สาม เกือบเพื่อนแหละ สู้ไป อีกนิด อีกห้าสิบมัดก็แล้วดอกครับผม โอ้ยง่วงผู้ใดเนาะ อยากอยู่ในคอกตัวนี้ เอ้ย อยากมากินข้าวงามบ่ โอ้ โห โทษโทษโทษ มันสิเหลือยอดไหม ฮะ โอ้ โห สนุกไหม ฮะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย นะทำนาเสร็จแล้วสนุกเลยมึงอ่ะ เฮ้ย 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 พูดเถอะเนาะ <laughs> มีหมองเขียวๆแล้วมาอยู่อาศัยครับ ลงของของมึงนะผมจะเสียดายป่ะ เอ๊ะ ครับผมพี่น้องมื้อนี้ว่าสิปิดคอร์สไอ้ทุกสถาบันครับผม ปิดคอร์ส นาข้าวอยู่ทงปุ่นครับผมยี่สิบไร่ แล้วก็ปิดคอร์สอยู่สวน สูบน้ำใส่ปลานี่เต็มเลยครับ เจอกันครับผมสายอาชีพเฮา หาอยู่หากินกันครับผมกับบ่าวน้อง วัชรกร สร้อยจิตรครับผม น้องพี่น้องเนาะ ความสุขของเราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆครับผม มื้ออื่นว่าสิไปเอาลูกหมูป่าครับผมสองตัวตัวผู้กับตัวแม่ แต่ว่าไปเอาแม่ครับแม่มันบ่ทัน แม่มันท้องนะครับพี่น้อง ผมไหลงัวออกจากสวนแล้วครับ มันจะกินข้าวครับผม ใส่แล้วมัน เย็ดแม่มันนี่ ก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องเสียดายของฮะนี่แม่ ของ โอ้ยงัวผู้ใดเนาะ อยากอยู่ในคอกตัวนี้ เอ้ย อยากมากินข้าวงามบ่ โอ้ โห โทษโทษโทษ มันสิเหลือยอดไหม ฮะ โอ้ โห สนุกไหม ฮะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย นะทำนาเสร็จแล้วสนุกเลยมึงอะ เฮ้ย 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 พูดเถอะเนาะ <laughs> มีหมองเขียวๆแล้วมาอยู่อาศัยครับ ลงของของมึงนะผมจะเสียดายบ่ เอ๊ะ ครับผมพี่น้องมื้อนี้ว่าสิปิดคอร์สไอ้ทุกสถาบันครับผม ปิดคอร์ส นาข้าวอยู่ทุ่งปุ่นครับผมยี่สิบไร่ แล้วก็ปิดคอร์สอยู่สวน สูบน้ำใส่ปลานี่เต็มเลยครับ เจอกันครับผมสายอาชีพเฮา หาอยู่หากินกันครับผมกับบ่าวน้อง วัชรกร สร้อยจิตรครับผม น้องพี่น้องเนาะ ความสุขของเราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆครับผม มื้ออื่นว่าสิไปเอาลูกหมูป่าครับผมสองตัวตัวผู้กับตัวแม่ แต่ว่าไปเอาแม่ครับแม่มันบ่ทัน แม่มันท้องนะครับพี่น้อง ผมไหลงัวออกจากสวนแล้วครับ มันสิกินข้าวครับผม ใส่แล้วมัน เย็ดแม่มันนี่ ก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องเสียดายของฮะนี่แม่ ของ